สวัสดีครับน้องๆวันนี้เราก็จะมาอยู่กันที่นี่นะสวนน้ำทุ่งสง เดี๋ยวพาน้องๆมาเล่นน้ำมาหน่อยนะ นี่น้องเปาอยากเล่นน้ำไหม แล้วหน้าไปโดนอะไรมานะ <laughs> พี่วินก็นี่นะเล่นน้ำไหม โอเคไปเลยเดี๋ยวไปดูข้างในกันว่าเป็นยังไงนะไป
โอ้ยนั่นเป็นปูด้วย
มีปูด้วยนี่ปูแล้วมีปลาหมึกนะโอ้ ส่วนน้ำค่าเข้าที่นี่ก็ถูกนะน้องๆแค่150 บาทนะแล้วก็เด็กที่อายุเด็กที่ส่วนสูงต่ำกว่า90เซนติเมตรนี่เข้าฟรีนะ อ้าวนี่น้องเปาเกิน90เซนติเมตรนะก็เสียตังค์แต่มา4จ่าย3นะช่วงนี้มีโปรโมชั่นนะ นี่เป็นราคาเก่านะ โอเค ไปเลยไปเลย ตอนนี้เราก็ จ่ายเงินที่เรียบร้อยแล้วนะเข้าไปเลยนี่สวนน้ำน้องๆมันจะมีหลายบ่ออยู่นะนู่น มีบ่อใหญ่ด้วยโอ้มีสไลเดอร์ด้วยนะ
โอ้ เล่นอันนี้ก่อน
แล้วก็นู่นมีอยู่ประมาณกี่บ่อ3บ่อนะ3บ่อ มี4นะมี4อยู่ข้างหลังอีก1เดี๋ยวเราค่อยไปดูกัน นี่ตอนนี้เราก็ เตรียมตัวจะไปเล่นน้ำกันแล้วนะเดี๋ยวเราจะไปตรงนู้นก่อนน้องๆสระเด็กนะเดี๋ยวเราไปสระเด็กตรงนู้นก่อนแล้วเราค่อยกลับมาตรงนี้นะนี่เขากลับมาตรงนี้แล้วก็ไปนู่นเลยบ่อใหญ่เลยนะ เดี๋ยวเราไปไล่ทีละ step นะ ไปเลยลูกไปเลยไปลุย ลุยเลย อันนี้เป็นสระเด็กนะน้องๆ เดี๋ยวเราไปลงสระเด็กก่อน เราไปลงสระเด็กก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปขยับไปข้างหลังตรงนู้นนะ ไปเลย
น้ำอย่างเย็นเลย แม่น้ำเย็นมาก
ลงเลย โอ้น้ำเย็นจริงนะ โอ้ย อ้าวขึ้นเลยเปาเล่นเลยเปา นี่ก็เป็นสระเด็กนะน้องๆนี่มีสไลเดอร์ด้วย3สี นี่น้องๆขึ้นไปแล้วนะโอ้มีนี่ด้วยโอ้ โอ้ ลงมาเลย อ้าว โอ้ โอ้ นี่มีหอยทากด้วยมีหอยทากด้วย
โดนนะ
อ๋อมันมีน้ำไหลนะตรงนี้นะมันเป็นพอน้ำมันเต็มแล้วมันจะเทลงมานะน้องๆนี่โอ้ยน้ำลงมาแล้ว <laughs> เดี๋ยวบินเดินเข้าม่านนี่ลูก
น้ำเต็มคำเลย
โอ้นี่หอยทากไม่พ่นน้ำเลยน้องๆนี่อ้าวไปลูกพี่บินไปนู่นแล้ว เอาเปล่าอ่ะเอาเปล่าละ
เข้าไป
<laughs> ไปเลยดาวเลยว่ายน้ำเลย โอ้พี่อวินพี่มาวินไปนู่นแล้วนะ ไอ้ดาวนะ ขี่ม้าส่งเมืองเหรอ ขี่ม้าส่งเมืองโอ้มาแล้ว โอ้สนุกนะน้องๆวันนี้โอ้ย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 
พ่อ มาเร็วมาเร็ว
ไปเลยวิ่งเลย โอ้แต่ก่อนอ๋อนู้นเขามีอีกอันหนึ่งด้วยน้องแต่ปิดใช้งานไปแล้วนะนู้นไม่ได้เปิดนะ ฝั่งนู้นไม่ได้เปิดแต่ก่อนน่าจะมี4บ่อนะ
พ่อไปดูสไลด์เดอร์ใหญ่ไหม
ไปพี่วินไปเล่นสไลเดอร์ อ่ะป้ามาเร็ว ป้ามาเร็ว โอ้ โอ้ยลุยกันไปแล้วสองแม่ลูกลุยกันไปแล้ว น้องเป่าปิดตาแล้วน้ำเข้าตาแล้ว โอ้ยกว่าจะผ่านกันมาได้นะโอ้ โอ้ นี่พี่วินไลท์สไลเดอร์มาเลย โอ้ โหลงมาแล้ว ไปเร็วไปเร็วเล่นสไลเดอร์ดีกว่าเปล่าไป เล่นสไลเดอร์ว่ะนี่มีอะไรนี่นี่อะไรเนี่ย นี่อะไร เนี่ย
เอาไหม
ดอกไม้เหรอนี่อะไร หอยทาก
เอ้ยหอยซ่า
หอยทาก
เรียกตากัน
อ้าว โอ้ ไปดูดิโอ้ยพี่วินลงไปเลย ลงไปเลยโอ้ลงไปแล้ววันนี้น้องเปาเล่นได้เนี่ยน้องเปาเล่นได้
ไปไหมกับแม่ไหม
ไปกับแม่เลย ไปเร็ว โอ้ ลงไปแล้ว โอ้ยเดี๋ยวพ่อลงบ้าง พ่อลงบ้าง เร็วพ่อลงแล้ว พ่อลงแล้ว อันนู้นไว้สำหรับเด็กโตนะน้องๆอันนู้นเด็กโตนะเด็กโตหน่อยเดี๋ยวเราค่อยไปเล่นตรงนู้นกันอันนี้สำหรับเด็กเล็กให้น้องเปาเล่น ก่อน
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
โอ้นี่พี่วินมาแล้วพี่มาแล้ว สีเขียวเนี่ยสีเขียวเนี่ย เอาวันไหน อ๋ออันนู้นเหรอสีส้มเหรอ ไปเลย อ้าวลงมาเลย1 2 3โอ้ เดี๋ยวผมไม่วินน้องอันใหญ่นู่นแล้วนะนู่นเดี๋ยวไปเล่นกับพ่อนู้น
โอเค
ก็สนุกดีแล้วน้องค่าเข้า150 บาทนะมา4จ่าย3นะวันนี้วันที่6 มกรานะ วันเสาร์วันที่6 มกราก็มาเล่นกันได้นะน้องๆอ้าว นู่น <laughs> เดี๋ยวไปพ่อเล่นสีเหลือง เล่นสีเหลืองนะ ไปเลย
ว่าไง
วันนี้วันเสาร์นะก็คนไม่ค่อยเยอะมากนะช่วงนี้วันที่พ่อมาถึงเนี่ยตอนนี้เที่ยงนะ เดี๋ยวก็ สักเย็นๆหน่อยเพราะว่าคนน่าจะเยอะนะแต่วันนี้โชคดีนะอากาศไม่ร้อนมาก เรามาวันนี้โชคดีถือว่าอากาศไม่ร้อนมาก แข่งกันเลย3 คนเอา
สามคน
พี่วินไปไหนแล้ว
ของพี่วินหาย
พี่วินไปไหนแล้วอ้าวพี่วิน วินมาแล้วมาแข่งกัน3 คนเร็ว มาเร็วมาอ้าววินลงมาทำไม <laughs> ไม่แข่งกับเขาเหรอ อ้าวลงมาเลย เดี๋ยวรอพี่วินขึ้นไปก่อนนะ พี่วินลงตามพ่อมาเฉยเลยนะเดี๋ยวจะให้เขาแข่งกันดูกับแม่กับน้องเปาแล้วก็พี่วินนะว่าดูว่าใครจะมาถึงก่อนนะ
เดี๋ยวรอก่อนพร้อมกัน
ลงมาเลย 1 2 3มาเร็วมาเร็วมาเร็วโอ้ยใครถือก่อนเมื่อกี้ไม่รู้ก็ดูไม่ทัน มาเร็วมา อึ๊บ นี่น้องเปาก็กล้าลงด้วยนะไปลงใหม่เร็วใหม่เอาใหม่อีกรอบนึง แต่วันอากาศร้อนๆอย่างนี้ก็มาเล่นสวนน้ำอย่างนี้ก็สนุกดีเหมือนกัน แต่วันนี้คนไม่เยอะมากคนน้อยนะปกติตรงนี้เต็มไปหมดเลยนะ แต่พอดูจากในรูปอะนะ แต่ข้างบนนี้มีสไลเดอร์อันใหญ่นะสไลเดอร์อันใหญ่ ไว้ให้เด็กที่โตขึ้นมาหน่อยเล่นอ้าว1 2 3โอ้ใครถึงก่อนโอ้ยพี่มาวินถึงก่อน <laughs> พี่มาวินถึงก่อนนะ พี่มาวินคนแรกแล้วน้องเปาคนสองเอ้ยน้องเปาแม่คนสองน้องเปาคนสามนะ มันอยู่ที่น้ำหนักนะสไลเดอร์อย่างนี้น้ำหนักเยอะยิ่งลงไวนะ
ไปเล่นใจ
เดี๋ยวเราไปฝั่งนู้นดีกว่าไปไหมเปาไปนู้นเลยไปนู้นเลยไปไหม
ไปเล่นสีเขียวก่อน
ไปนู้นเลย ลงมาเลยไปก่อนน้องให้น้องเปาลงมาก่อน ลงมาเลย พี่วินลงมาเลยอ้าวทำไมนี่แท่นพิเศษเหรอ แท่นพิเศษนะเราไปฝั่งนู้นดีกว่าเราไปอันใหญ่ดีกว่า ตอนนี้เราก็เตรียมขึ้นแบนนี้แล้วนะเดี๋ยวเราไปเล่นอันนี้กันก่อน ดูดิจะเป็นไงพ่อก็ไม่เคยมาในครั้งแรกนะที่มาในนี่อยู่ ไปแล้ว นี่เดี๋ยวเราก็ใส่ชูชีพให้น้องเปาก่อนนะเพราะว่าตรงนี้มันค่อนข้างจะลึกไหมก็ไม่ลึกหรอกแต่กันไว้ก่อนนะ พี่วินก็ไม่ต้องใส่ชูชีพนะเพราะว่าพี่วินยืนได้สบายๆอยู่แล้ว เราก็ใส่ชูชีพให้น้องเปาก่อน เพื่อความปลอดภัยนะน้องๆโอเคแล้วใส่ชูชีพให้น้องเปาเสร็จแล้วนะเราก็ไปต่อเลยนี่ไปอันใหญ่เลยนะอันนี้ก็จะลึกกว่าบ่อนั้นนิดนึงนะไม่ได้ลึกมากเท่าไหร่เด็กอย่างนี้ก็เล่นได้นะแต่พ่อแนะนำให้ใส่ชูชีพไว้นะกันไว้ เผื่อน้องอยากลงคนเดียวอะไรเงี้ยเราจะรอรับข้างล่างได้โอเคไปเลย นี่ ไปเลยขึ้นเลยโอ้ยนี่เป็นหัวเรือนะน้องนี่พ่อเพิ่งเห็นนะนี่เป็นเรือนะ แบบเหมือนเรือโจรสลัดนะโอ้เราขึ้นไปนี่ มีที่ห้อยที่โหนอย่างนี้ด้วยนะ เดี๋ยวพี่วินขึ้นแบบนี้นะไป เดี๋ยวพ่อ
พ่อเล่นไหม
โอ้ เอาพี่วินลงเลย1 2 3โอ้ยวินลงไปแล้วนะ โอ้เลี้ยวไปแล้วเอาลงน้ำไปแล้วโอเค แม่กับน้องมาลงอันนี้ก็ได้มาเลย แล้วเดี๋ยวค่อยไปแข่งกันสามสีนู้นสามสีตรงนู้นนะเดี๋ยวเราค่อยไปแข่งกันสีเขียวสีเหลืองสีแดงนู้นนะ ไปเลย1 2 3โอ้ยลงไปแล้ว โอ้ โอ้ ตาพ่อแล้วนะ พ่อจะลงบ้าง ไปเลย โอ้ โอ้ โอ้นี่มีเบาะให้นั่งเลยน้องๆนี่ผมวิเศษ ผมวิเศษแล้วเห็นไปตรงนู้นนะผมวิเศษ ไปเลยตึ๊ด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 
ไม่จมไม่จม
โอ้อันนี้ก็แรงเหมือนกันนะน้องสีชมพูเนี่ยมันแรงตรงหัวโค้งนี้นะ สนุกดี เป่าไม่จมลูกลองยืนดูลองให้ เป่ายืนดูยืนถึงเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเป่ายืนถึง กลัวกลัวโอ้นี่พี่วินยืนแล้วโดดเลยโอ้ ไม่โดดอ่ะโดดเลยนี่ไปแล้วผมวิเศษ แล้วก็จะมีอันนู้นด้วยนะเป็นแบบสไลเดอร์อันใหญ่นะลงสามารถลงได้หลายคนนะพร้อมกัน แล้วก็ลงมานะ ให้นี่ให้แม่กับน้องของเปาแล้วก็พี่วินนะ ขึ้นไป ให้พ่อนั่งรอข้างล่าง <laughs> นี่มีน้องคนหนึ่งลงมาแล้วโอ้แต่มันไม่ค่อยแรงนะถ้าใส่ชุดธรรมดามันไม่ค่อยแรงนะน้องๆเพราะว่า มันติดนะ แต่ถ้าใส่ชุดว่ายน้ำไม่น่าจะแรงนะเพราะว่ามันค่อนข้างจะลื่นนะชุดว่ายน้ำอ่ะ รอดูพี่มาวินลงมา วินลงมาเลย เดี๋ยวเขาลงมาพร้อมกัน <laughs> เดี๋ยวดูน้องเปาน้องเปาจะอยู่ไงนะ1 2 3โอ้ยใครถึงก่อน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 โอ้แม่ถึงก่อนนะ <laughs> <laughs> ไปเดี๋ยวแม่โอมพาน้องเปาไปปล่อยให้ลงมาคนเดียวเดี๋ยวพ่อรอรับข้างล่าง
โอเคไหมปาลงคนเดียวนะโอเคไหม
นะ ไปเลยนี่น้องเปายังยืนได้เลยนะน้องสระนี้นะน้องเปายืนได้นะเนี่ยสูงประมาณ95เซนได้นะน้องเปาเนี่ยยืนได้สบายเลยนะ แต่ถ้าบ่อนู้นนะลงไม่ได้นะเด็กอ่ะต้องมีชูชีพแล้วก็มีผู้ปกครองดูแลตลอดเวลานะที่นู่นนะ แข่งกัน3เลนเลยมา เดี๋ยวเราแข่งกัน3เลนเลยน้องๆเลยดูด้วยว่าใครจะถึงก่อน เอานะ1 2 3ใครถึงก่อน ไปถึงก่อนนะ โอ้
แม่คนสุดท้ายขาดลอยเลย แม่คนสุดท้ายไปเลยมันลงช้า
ของแม่2คนนะแม่ติดน้อง อ่ะเดี๋ยวไปสีน้ำเงินต่อดีกว่าไหมไปลองสีน้ำเงินกัน ไปไหมเปาลองสีน้ำเงินกัน อ่ะไปลุยกันต่อ เราไปลองสีน้ำเงินดูนะนี่มาวินมารอนู่นแล้วนะ สีน้ำเงิน ไปเลย1 2 3 พุ่งเลย อ่ะลงไหม อ่ะเดี๋ยวพ่อลงก่อนนะให้พ่อลงก่อน1 2 3ลงมาเลย นะนี่แม่น้องเปาจะลงแล้วนะ ลงมาเลย โอ้ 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 วันนี้พ่อถือว่าสนุกนะอันเนี้ยสนุกกว่าที่เป็นรางแบบนู้นนะ เพราะว่ามันเร็วนะพูดถึงเร็ว เร็วกว่าสองอันนู้นนะเร็วกว่าสไลเดอร์พวกนู้นนะอันเนี้ยอันนี้จะมันกว่า พวกนี้ก็ขึ้นผมวิเศษแล้ว <laughs> เอา ขึ้นไม่ได้นะขึ้นนั่งไม่ได้นะ เดี๋ยวเรามาลงแข่งกันใหม่ รอบนี้ อ้าวน้องเปากลัวแล้วนะกลัวสีฟ้านะ เดี๋ยวแม่ไปอันนู้นเดี๋ยวพ่อกับพี่ววินไปนี้ พร้อมยังเดี๋ยวพ่อพุ่งลงมาเลยนะนี่เดี๋ยววิ่งแค่ตามพ่อมานะโอเคป่ะ1 2 3โอ้ ถือว่าลงมาแล้วนะน้อง อ้าว มาเลย1 2 3 โอ้
ว่ายน้ำมึงไปว่ายน้ำเลย
ดูพี่วินลงมาแล้ว วินลงมาแล้ววินลงมาแล้วลงมาเลย มาแบบพุ่งเลยนะ โอ้ โอ้
ด้วย
พี่มาวินกับพ่อลงแข่งกันนะ ลงแข่งกันเลยพ่อวินข้างบนแล้วน้องๆนู่นอยู่ข้างบนเลย มาแล้วมาแล้วพ่อมาแล้ว
พี่วินก็จะเล่นสีชมพูนะน้องๆ เดี๋ยวรอดูว่าพี่วินจะลงมาท่าไหนนะ ลงมาเลย มาแล้ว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  1 2 3โอ้ยมาแล้ว โอ้โห เบา สีนี้ไม่ค่อยแรงนะเพราะว่าสีน้ำเงินน่ะแรงสุดแล้ว
พี่วินมาแล้วออกแล้วออกแล้ว
ไม่รู้จะเจ็บป่ะนะ เอามา1 2ลงมาแล้วโอ้
โดนเข้าเหลี่ยมพอดี
เจ็บตูดนะพี่วินบอกเจ็บตูด เอาใหม่มาเดี๋ยวเราพ่อลงว่าง เดี๋ยวให้แม่จับนะ เดี๋ยวจับลงไปจับลงไปสองคนนี่แหละ
ได้นี้อันนี้ไหม มาเร็วมาเร็วมาเร็ว ค้างอยู่
เนี่ยเดี๋ยวให้พี่วินดำน้ำนะ
จะไปดู
อ่ะดำเนี่ยดำมาหาพ่อเนี่ย1 2 3ดำมาแล้ว เดี๋ยวเราไปเอาอันนี้มาดีกว่าไอ้ที่โยนแล้วเก็บของนะมันที่โยนแล้วมันจะจมน้ำเดี๋ยวเราดำไปเก็บกันนะ นี่เราได้มาแล้วน้องๆนี่เวลาเราปาไปแล้วหรือว่าทำอะไรนะมันจะจมลงไปในน้ำนะเราก็ดำลงไปเก็บกัน แข่งกันได้ ปึ๊บ มาแล้วนี่พ่อไปเอามาแล้วมีแท่งๆยาวๆนี่4อันนะแล้วก็มีเหมือนสาหร่ายนะ3อัน เดี๋ยวพ่อปาแล้วให้พี่วินเก็บ
วินขึ้นไปเต้น
เปาเก็บไหม เก็บไหมอึ๊บ เอ้ยลงไปแล้ว <laughs> นั่นอยู่ใต้น้ำมาเห็นยัง เห็นยังเนี่ย
เดี๋ยววินยืนเดี๋ยววินยืนไปขึ้นไปเต้นบนนั้นเดี๋ยว
เด็ด นี่เดี๋ยวพ่อโยนนี่ให้วินเก็บดีกว่าเนี่ยน้องโยนไปแล้ว โยนไปแล้วนี่น้องเปาโยนไปแล้ว เก็บเร็ว โยนโยน โยนโยนโยน โยนเลย เดี๋ยวเราไปดำไปเก็บกันโอ้ยนี่มันไม่ไกล นี่ไง ตักเร็ว นี่ เดี๋ยวเราลอง ให้พี่วินดำไปเลยอ้าวดำเก็บเลย ดำไปแล้วนะพี่วินก็ดำเก็บไปแล้วนะน้องๆนี่ ดูดิ หมดแล้วนี่2อัน ครบไหม ดีมากเลยโอ้โห
เดี๋ยวไปกันไปจอดแล้ว
ระวังหัวเนี่ย
ไปไหนไปนู่นแล้ว
ไปไหนแล้วเปาเล่นไหนเปาจะไปเล่นไหนลูกเล่นไหน
เนี่ยหนู
เล่นนู้นเหรออันไหนของเด็กเหรอฝั่งนู้นเหรอไปเล่นใหญ่ไหมนี่สไลเดอร์ยักษ์เลยเอาไหม
ไปแม่ยักษ์นู้น
ไม่เอา
สำหรับ part นี้แล้วก็ขอพอไว้แค่นี้นะน้องถ้าเราไปอัดตรงนู้นด้วยเนี่ยมันจะยาวไปนะเป็นชั่วโมงแน่ๆเลยเอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวไปต่อ EP 2นะอันนู้นนะEP นี้เราก็ ขอลาไปก่อนนะเดี๋ยวไปต่อ EP 2นะไปเลย let's go.